สวัสดีครับ วันนี้ผมต้น AUTO LIFT TECH นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดู Honda Accord G10 คันนี้ คันนี้จะมาทำอะไรบ้าง วันนี้คันนี้จะมาติดตั้งลำโพง Top palace นะครับ ซึ่งเป็นลำโพง ตรงรุ่นของ Honda Accord G10 เลย และที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างก็คือคันนี้จะเข้ามาติดตั้งชุดเปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ก็คือเป็นชุดโช้คไฟฟ้าเลยเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดที่จะติดตั้งลงไปนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันครับ เดี๋ยวผมจะลองแกะตัวกล่องของลำโพงให้ดูนะครับ ก็คือตัวลำโพง Top palace นะครับ ก็ดูแล้วแพ็กเกจสวยงามมากนะครับ ตัวนี้จะประกอบไปด้วยชุดลำโพงนะครับ คันนี้จะใส่ทั้งหมดคู่หน้าและคู่หลังนะครับ ก็จะใช้แบบนี้ 2 ชุด เป็นแบบแยกชิ้นนะครับ เรามาดูตัวลำโพงหลักนะครับ ดูงานของการทำขึ้นมาเนี่ย ซึ่งดูลักษณะของลำโพงแล้วค่อนข้างสวยงามมากนะครับ ดูแม่เหล็กด้านหลังเนี่ยใหญ่มากเลย แล้วก็มีน้ำหนักที่หนักมากๆนะครับ ตัววัสดุทำได้สวยงามมากนะครับ แล้วก็เขียนไว้เลยว่า for Honda เห็นไหมครับ ผมได้ทำการถอดของเดิมของรถมาแล้วนะครับ เพื่อที่จะเปรียบเทียบกันนะครับ ด้านนี้เป็นของเดิมนะครับ จะดูสังเกตดูแล้วมันก็คือเป็นวัสดุธรรมดามากนะครับ มาดูด้านข้างนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยแม่เหล็กของเดิมก็จะเป็นอันเล็กๆแบบนี้นะครับ วัสดุซับ รอบก็จะเป็น ธรรมดานะครับ ตัวนี้ของ Top palace ค่อนข้างที่จะ ทำมาได้ดีมากๆนะครับ เป็นยางหนาเลยแน่นมากนะครับ ดูแล้วรู้สึก มีมาตรฐานดีมากๆเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัว tweeter ของลำโพงนะครับ อันนี้ผมได้ทำการแกะออกมาแล้ว นี่ก็คือ tweeter ของลำโพง Top palace นะครับ ก็ดูงานแล้วดูแม่เหล็กแล้วค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีน้ำหนักที่หนักมากนะครับ ตัวอันนี้คือของเดิมของรถนะครับ ซึ่งจะเป็นไซส์เดียวกัน เราจะไปเปลี่ยนแทนได้เลยนะครับ ดูแล้วก็ความสวยงามของลำโพงก็ค่อนข้าง ที่จะสวยกว่ามากเลยนะครับของ Top palace เดี๋ยวเรามาชมอีกอันนึงต่อนะครับ อันนี้คือตัวลำโพงเราจะติดตั้งในรถคันนี้นะครับ แล้วก็ ตัวต่อมาที่เราจะติดตั้งเพิ่มเติมก็คือชุด เปิดปิดฝาท้ายอัตโนมัตินะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีอุปกรณ์เพิ่มเติมเข้ามานะครับ สามารถเปิดปิดได้นะครับ เป็นไฟฟ้าเลย ตัวนี้จะเป็นสวิตช์เปิดปิดด้านหลังนะครับ ที่เราจะใส่เพิ่มเข้าไป จะไว้ที่ด้านหลังรถเวลาเปิดปิดนะครับ ตัวนี้จะเป็นกล่องควบคุมการทำงานของฝาท้ายไฟฟ้าครับ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นโช้คเนี่ยจะไปติดอยู่บริเวณฝาท้ายนะครับ เอาไว้ดันเพื่อที่จะเปิดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้จะเป็นระบบกรดูดนะครับ หมายความว่าเวลาปิดมาแล้วเนี่ยกรจะชักลงมาเลยทำให้ฝาท้ายเนี่ยปิดเบาๆ พอปิดเบาๆเสร็จแล้วตัวกรเนี่ยก็จะดึงเข้ามานะครับทำให้ ฝาท้ายปิดได้อย่างนิ่มนวลนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมพามาดูงานติดตั้งกันนะครับ ว่าหน้างานจะเป็นยังไงนะครับวิธีการติดตั้งลำโพง Top palace นะครับก็เพียงแต่แค่เราเปิดแผงประตูออกมานะครับถอดลำโพงเดิมออกนะครับ ซึ่งลำโพงเดิมเนี่ยเราก็ถอดออกมา แล้วก็ดึงปลั๊กที่อยู่ที่ลำโพงเดิมนะครับออกมานะครับ เราก็เอาลำโพง Top palace เนี่ยซึ่งให้ดูนะครับเป็นลักษณะเดียวกันเลยตรงกันเลยทุกอย่างนะครับ เราก็เพียงแค่ใส่ปลั๊กตรงรุ่นนะครับ เสียบเข้าไป นะครับ แล้วก็ประกอบ ตัว ลำโพงนะครับ เข้าไปในล็อกเดิมนะครับ แค่นี้นะครับ เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ในการติดตั้ง ตัวเบ้าอะไรก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ต่อมาในส่วนของตัว tweeter เดิมนะครับ ซึ่ง tweeter เดิมเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัว tweeter จะฝังอยู่ในฝาตัวนี้นะครับ เราก็แค่ แกะออกมานะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ลำโพง Top palace ลงไปนะครับ ซึ่งเขาจะมีเดือยล็อกอยู่แล้ว เราใส่ไปแล้วกดให้แน่นแค่นี้นะครับ แล้วเราก็ต่อครับกับปลั๊กเดิม ของรถนะครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็เก็บกลับคืนแบบนี้ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ติดตั้งง่ายนะครับ ตัวรถไม่มีการดัดแปลงอะไรเลยนะครับ ตัวปลั๊กตัวอะไรก็ตรงรุ่นนะครับ ครับเรามาดูกันต่อด้านหลังนะครับ ซึ่งตอนนี้ช่างกำลังทำการติดตั้งชุดยึดหูโช้คไฟฟ้านะครับ ซึ่งตัวนี้โช้คตัวนี้จะทำการดันเปิดปิดตัวฝาท้ายขึ้นมานะครับ ซึ่งจะยึดอยู่ทั้งสองฝั่งของขายึดฝาท้ายนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูใกล้ๆนะครับ ช่างกำลังทำการยึด ตอนนี้นะครับช่างก็ได้ทำการติดตั้งประมาณ 80% แล้ว นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการทำงานคร่าวๆเป็นยังไงนะครับตัวนี้จะเห็นว่าตัว ฝาท้ายของ Accord เนี่ยฮะก็จะมีตัวไฟฟ้าขึ้นมานะครับ เป็นก้านเป็นเสาไฟฟ้านะครับ ตัวนี้แล้วก็สองด้านเลยนะครับ เห็นไหมฮะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูผมจะลองกดให้ดูนะครับ ตัวนี้เราจะมีสวิตช์แบบนี้นะครับ ที่ผมบอกก็จะซ่อนไว้ด้านนี้นะครับเนี่ยเวลาเราทำงานเนี่ยผมจะลองกดให้ดูนะครับเดี๋ยวผมกดให้ดู นะครับ กดตรงนี้นะครับ ฝาท้ายก็จะปิดลงมา แล้วก็เราสามารถใช้ ตัว สวิตช์เดิมนะครับ กดเข้าไป นะครับ เพื่อทำการ เปิดนะครับ หรือใช้สวิตช์ด้านหน้านะครับ ตัวนี้ สวิตช์ด้านหน้าก็กดตรงนี้นะครับ นะครับผมกดลงไปแล้ว ตัวฝาท้ายเนี่ยก็ทำการเปิดปิดได้นะครับแล้วก็มีระบบเซ็นเซอร์เท้าด้วยแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายอีกรอบหนึ่งให้ดูนะครับว่าการทำงานของฝาท้ายทำอะไรได้บ้างใช้รีโมทยังไงนะครับครับหลังจากลองติดตั้งแล้วนะครับตัว ลำโพง Top palace เนี่ยตัวเนี้ยก่อนที่เราจะเล่นตัวเนี้ย เมื่อกี้ผมได้ลองเปิดเดิมๆลำโพงเดิมๆของรถแล้วก็ test ด้วยกันของแอป JOOX นะครับตัวนี้แล้วก็เปิดเพลงเดียวกันเลยแล้วก็เร่ง จะสังเกตได้ว่าตอนเนี้ย เพลงเดียวกันเลยที่ผมลองฟังก่อนหน้าเนี่ย รายละเอียดเพลงดีขึ้นเยอะมากเสียงเบสมา เสียงแหลมเสียงกลางมาหมดนะครับแล้วก็ครั้งที่แล้วตอนแรกผมต้องเปิดประมาณ20ถึงจะมา ตอนนี้เราเปิดประมาณ 13เนี้ย15เนี้ย รายละเอียดมา ค่อนข้าง บอกได้เลยว่าเสียงค่อนข้างดีมากนะครับแล้วก็เห็นผลชัดเจนเลยรู้เลยว่าต่างกันมากๆเสียงความแรงเนี่ย เสียงค่อนข้างรายละเอียดชัดคมมากนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราลองฟังอีกสักเพลงที่เป็นเพลงเสียงร้องเพลงนะฮะเสียงของคนร้องเพลงเดี๋ยวลอง
ไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหม อยู่ใกล้แค่นี้แต่เหมือนเธอนั้น
ต้องบอกงี้ครับว่าได้ลองแล้วเนี่ยรู้สึกประทับใจมากนะครับสำหรับผมเนี่ย คันนี้เนี่ยลูกค้า request มาเลยว่าขอเป็นแบบเดิมๆไม่ตัดต่อไม่ดัดแปลงอะไรเลยซึ่งผมก็ได้ลองดูแล้วก็แนะนำเป็นลำโพง Top palace ไป ในงบประมาณ 20,000 อยู่ประมาณนี้นะครับ 20,000 บวกลบเนี่ยถือว่า โอเคมากๆแล้วก็เสียงเนี่ย ฟังหลายๆเพลงแล้วผมฟังก่อนแล้วก่อนที่จะเปลี่ยนแล้ววันนี้มาฟังหลังจากติดตั้งเสร็จก็ฟังแล้ว มันค่อนข้างให้รายละเอียดได้ดีมากๆแล้วก็คุ้มกับราคาที่ลงไปนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่สนใจการติดตั้งแบบนี้นะครับสามารถเข้ามาติดตั้งได้ที่ AUTO LIFT TECH นะครับแล้วก็สามารถกดเข้าติดตามในช่องของ YouTube Channel ของเรากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ